เอาล่ะสวัสดีครับคุณแฮนสัน คุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าบริษัทของเราเนี่ยให้สัมภาษณ์พนักงานด้วยเครื่องจับเท็จ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่คำถามทดสอบกันเลยดีกว่านะ แล้วคือผมต้องติดเครื่องอะไรไหมครับ ถ้าเป็นแบบเก่านะใช่ แต่ว่าเครื่องรุ่นใหม่นี่นะไม่ต้อง มันจะดังเองถ้าคุณโกหกนะ ลองพูดโกหกอะไรสักอย่างสิ เออเออคือ หญ้ามีสีฟ้า ผมเป็นคนดำตัวสูง ผมไม่เคยดูละครเรื่องเพลงบุญอันที่จริงชอบมากผมดูทุกตอนเลย เออ กูรู้ละ งั้นคราวนี้ลองพูดความจริงหน่อยจะได้รู้ว่าเครื่องทำงานดีอยู่ ผมจูยาวสิบสองนิ้ว นี่มันแปลกนะเนี่ย มันควรจะร้องเด็ทำไมอ่ะก็มันมันไม่มีทางที่นายจะผมจูยาวสิบสองนิ้วจริงๆอาจจะสิบสามเอางั้นก็สิบสองนั่นแหละถูกละนี่พูดจริงปะเนี่ย ให้นี่ไหมนายได้ส่งอีเมลให้ฉันยังอ๋อใช่ส่งแล้วเมื่อคืนอ่ะเออส่งแล้วเมื่อเช้าก็ได้ ยังไม่ได้ส่งเลยไม่เป็นไรนายเจ๋งอยู่ละมึงมันห่วยกลับโต๊ะไปทำงานดีกว่า เออกูจะกลับไปนั่งเล่น อาร์ โอ วี อุ้ย นายทำได้ยังไงอ๋อเออคือตอนที่ผมย้ายมาผมก็หาห้องจาก Google แล้วค่าเช่าประมาณแปดสิบดอลลาร์นายใช้ชีวิตยังไงกับจูยาวสิบสองนิ้วเป็นไปได้ไงโอเคคือคำถามนี้มันทำให้ผมรู้สึกอึดอัดอะขอโทษได้ไหมล่ะเออมันก็นายก็พูดถูกคือแบบว่ามันตั้งสิบสองนิ้วแบบว่ามันใหญ่เบ้อเร่อเลยเข้าใจที่พูดไหมทำไมทำไมคุณถึงได้สนใจเรื่องจูผมจังเลยคุณคุณเป็นเกย์เหรอ
ไม่ใช่ ขอโทษ อืม ว่าไงนะ
เปล่าเฮ้ยไม่มีใครชอบจิ๋มไปมากกว่าฉันละ ก็ได้กูเป็นเกย์รับแต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่งนะอย่าบอกใครเพราะว่ายังไม่มีใครรู้ ทุกคนแม่งรู้หมดแล้วเดี๋ยว